โห เหมือนคนจริงสุดๆไปเลยอะ โห
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ม Robot สี่สี่เจ็ด ยินดีรับใช้ครับเจ้านาย
หุยโทนเสียงมันสูงไปหน่อยไหม ลองปรับโทนเสียงลงมานิดนึง
แบบนี้พอได้ไหมครับเจ้านาย
เลิศมาก
โอ้ เจ้านายครับ อากาศแบบนี้ ไม่ควรถอดเสื้อนะครับ
นี่ นายอะกอดฉันหน่อยสิกอดเร็วเร็ว
ได้ครับเจ้านาย
โอ้โอ้ โอ้ย ไปแล้ว นางยิ้มมันจะต้องอกแตกตายแน่นอน มานี่ นั่งเป็นไหมเนี่ยนั่งอืม <laughs> เหยื่อติดกับแล้ว <laughs> ฮัลโหลยิ้มว่าไงหรอ
เอมมี่ รูปที่โพสต์นั่นแฟนใหม่แกเหรอ
อ๋อใช่ที่โพสต์อะเหรอแฟนใหม่เองอะ
งั้นไปปาร์ตี้ที่บ้านแกได้ไหมอ่ะ ฉันกับพี่เคนมีอะไรจะเซอร์ไพรส์อ่ะ
หรองั้นเดี๋ยวขอถามพี่อ้ามก่อนนะ <laughs> เออพี่อ้ามเขาบอกว่าได้อ่ะ
โอเค เราเจอกันนะจ๊ะ
อ๋อจ้าแล้วเจอกันนะ <laughs> นี่นาย ดูนี่นะ คนเนี้ยชื่อยิ้มเป็นเพื่อนสนิทฉันส่วนนี่ พี่เคนแฟนเก่าฉัน พรุ่งนี้เขาสองคนจะมากินข้าวกันที่บ้านนี้ เข้าใจไหม
ผมไม่เข้าใจครับเจ้านาย
พรุ่งนี้เนี่ยเขาสองคนจะมากินข้าวกับเราที่นี่นายอ่ะต้องแกล้งเป็นแฟนใหม่รวยๆของฉันเพราะฉันเนี่ยอยากให้มันสองคนรู้สึกแย่ที่หักหลังฉัน
ผมไม่เข้าใจคำสั่งนี้ครับเจ้านาย
โอ้ย อันนี้นายแค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอโอเคไหมแล้วเลิกเรียกฉันว่าเจ้านายสักทีเรียกฉันว่าเอมมี่เรียกสิ
ได้ครับ คุณเอมี่
ไม่ต้องคุณเอมมี่เฉยๆเอมมี่
ได้ครับ เอมี่
นั่นแหละเก่งมาก อ้าวแฟนเก่ามาแล้วเหรอคะ <laughs> นี่แฟนใหม่ฉันเองค่ะชื่อพี่อาร์ม พี่อาร์มคะนี่
แฟนเก่า เพื่อนสนิทของเอมี่ เรามาเพื่อแก้ โปรดระวัง เท้าไม่ได้อยู่ในประกัน
เดี๋ยวนี้ เราทำประกันให้เท้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย พี่อาร์มเขาบอกว่ารองเท้าไม่ใช่เท้า รองเท้าคู่เนี้ยแพงมากเลยนะพี่อาร์มเขาไม่ค่อยใส่ออกบ้านบ่อยๆด้วยใช่ไหมคะพี่อาร์ม
ใช่ครับ ฮ่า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 
พี่อาร์มคะ พี่ หน้าตาคุ้นๆนะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยหรอก พี่อาร์มคะเราไปห้องอาหารกันดีกว่าค่ะ
อ๋อจริงด้วยสิทางนั้นก็เชิญเอมี่ก่อนเลย
ไปค่ะพี่อาร์ม
ดูแปลก คุณอาร์มครับ ไม่ทราบว่าคุณอาร์มทำงานอะไรครับ
ผมเป็นคนรวยครับ
พี่อาร์มเขาเออเป็น ซี อี โอ ของธนาคารนะคะ
เอมมี่ ฉันมีอะไรจะบอกอะ
อะไรหรอ
เซอร์ไพรส์
<laughs> พี่เคนเขาขอฉันแต่งงานแล้วนะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ งั้น เรามาฉลองกันหน่อยดีกว่า Cheers
ยิ้มนี่แกทำอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ยได้กลิ่นเหมือนอะไรไม่ไหม้เลยอะ
โอ้ยจริงด้วย เดี๋ยวฉันมานะ
เอ้าพี่เคนนั่งบื้ออยู่ทำไมอะไปช่วยยิ้มสิไป
โอเค
อุณหภูมิอากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลง อากาศจะเริ่มหนาวขึ้น คุณเอมี่อย่าลืมสวมเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ
หยุดพูดสักที นี่อาม ถ้ายิ้มกับพี่เคนกลับมา นายเอากล่องแหวนนี่ มายื่นให้ฉันแล้วก็นั่งลงแล้วบอกฉันว่าแต่งงานกับผมนะคะเข้าใจไหมเอ้า
หุ่นยนต์แต่งงานกับมนุษย์ไม่ได้ครับ
โอ้ยรู้แล้วแต่ไม่ได้ให้แต่งจริงๆฉันแค่อยากให้สองคนนั้นมันเห็นว่าฉันเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแค่ไหนเข้าใจไหม
ผมไม่เข้าใจคำสั่งนี้ครับ การหลอกลวงคนอื่น ทำให้คุณเอมี่มีความสุขได้ยังไงครับ
อาม ฉันรำคาญแล้วนะบอกให้ทำก็ทำดิ
อ๋อเชิญนั่งจากที่รัก
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะเอมี่
อ้าวเหรอ สงสัย จมูกฉันมันจะเพี้ยนไปเองอ่ะคือช่วงนี้ฉันเป็นหวัดบ่อยอ่ะ
คุณเอมี่ ผมมีอะไรจะบอกครับ คุณเอมี่แต่งงานกับผมไหม
เออ เอมี่ เขาเป็นอะไรมากไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอก สงสัยคงจะตื่นเต้นอ่ะไม่เคยขอผู้หญิงแต่งงานไง <laughs> แต่งค่ะพี่อาร์มแต่งค่ะ นี่ <laughs> ดูสิฉันมีความสุขมากเลย happy
ยิ้ม หัวเราะอะไรเหรอ
พี่เคนดูนี่สิคะ <laughs> โรบอทเสมือนคนจริง <laughs> เอมี่ นี่แกอับจนหนทาง ถึงขั้นเอาหุ่นยนต์มาขอเป็นแฟนเลยเหรอ
น่าสมเพชจริงๆเลยอ่ะนี่เอมี่คิดว่าเราสองคนเนี่ยโง่หรือไงฮะ
ไม่นะไม่ไม่ ฝันเหรอ ฝันใช่ไหม ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ หุ่นยนต์โรบอทที่คุณสั่งไว้กำลังจัดส่งนะครับ
ไม่เอาค่ะฉันไม่เอาแล้ว cancel ไปเลยค่ะ
ยืนยันการ cancel นะครับ
ค่ะฉันไม่ต้องเป็นต้องใช้มันแล้วค่ะ ถ้าเราเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้เราก็ไม่จำเป็นต้องคอยคาดหวังให้ใครมาเติมเต็มเรา